สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่พอดแคสต์ที่เราจะพูดถึงความลับของกรรมและการเกิดใหม่ในแบบที่ฟังแล้วเข้าใจง่ายไม่หลุดโลกแต่ลึกซึ้งพอจะทำให้คุณมองชีวิตวันนี้ด้วยมุมใหม่ เคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนเกิดมาโชคดีทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรพิเศษบางคนทำดีแทบตายแต่ชีวิตกลับลำบากหรือทำไมบางคนกลัวน้ำทั้งที่ไม่เคยจมน้ำกลัวความมืดทั้งที่ไม่เคยเจออะไร สิ่งเหล่านี้อาจไม่ได้เริ่มต้นแค่ในชาตินี้ ธรรมะ กรรมบวกการเวียนว่ายตายเกิดเป็นปฏิจจสมุปบาท ในพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมเรื่องปฏิจจสมุปบาทซึ่งคือวงจรแห่งการเกิดแก่ตายและเวียนว่าย จุดเริ่มคืออวิชชาไม่รู้ก่อให้เกิดสังขารการปรุงแต่งนำไปสู่วิญญาณคือจิต และเกิดเป็นรูปนามชีวิตใหม่และภพชาติใหม่ กรรมคือพลังงานของเจตนาสิ่งที่เราทำด้วยเจตนาเท่ากับสร้างผล ถ้าเราทำด้วยความโกรธโลภหลงผลจะนำเราไปสู่ภพที่ต่ำ ถ้าทำด้วยเมตตาศีลสมาธิ จิตจะดึงดูดภพภูมิสูงกว่า และสิ่งสำคัญที่สุดคือจิตดวงสุดท้ายก่อนตาย ถ้าขุ่นมัวไปเกิดในภพที่ขุ่นมัว ถ้าใสสว่างไปเกิดในภพที่ใสสว่าง กรรมไม่ใช่แค่ผลลัพธ์แต่คือโอกาสในการเปลี่ยน หลายคนกลัวคำว่ากรรมคิดว่ามันคือคำสาปคำพิพากษาแต่จริงๆแล้วกรรมคือสิ่งที่เปลี่ยนได้ด้วยเจตนาใหม่ ทุกการให้อภัยแม้สะสมกรรมดี ทุกครั้งที่ไม่ตอบโต้แบเบรกวงจรกรรม ทุกลมหายใจที่มีสติ ลดพลังกรรมเก่าเพิ่มแสงใหม่ จงอย่ากลัวกรรมเก่าแต่จงตื่นรู้เพื่อเปลี่ยนกรรมใหม่ แม้ชาติก่อนเราจะไม่รู้แต่ชาตินี้คือสนามที่เราสร้างใหม่ได้ ชาตินี้คือจุดที่เราปรับพลังจิตเพื่อให้จิตดวงสุดท้ายใสและเป็นอิสระ และการเวียนว่ายจะหยุดที่การตื่นรู้